ใครดูใจซ่อนรักแล้วแบบรู้สึกถึง จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารบ้าง รู้ไหมว่าเป็นใคร รู้ไหมว่าแกพูดถึงใคร พูดถึงคุณแม่พี่หมอ นี่คือ เป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้แกรู้สึกว่า เอ้ย แกรู้สึกแกชอบผู้หญิง แกไม่รู้ว่าพี่อุ๋ม พี่อุ๋มเขาไม่ได้เป็นสาววาย แต่ว่าพี่อุ๋มทำให้สาววายอย่างเรารู้สึกแบบ หุยตั้งแต่แกเล็กๆ ตั้งแต่แกอยู่มัธยมอ่ะ แล้วก็เห็นพี่อุ๋มเล่นคู่กรรมคู่กับพี่เบิร์ดอ่ะ แล้วก็ก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้เลย แล้วเราก็ ดูว่าเขาเออเดินแบบเดินอะไร แล้ว การแสดงของพี่อุ๋มอาภาศิริทุกเรื่องคือแบบ เป็นธรรมชาติอะแล้วแล้ววิธีการพูดอะแกเป็นคนที่ชอบคนพูดแบบนุ่มๆคูลๆแล้วพี่อุ๋มมีทุกอย่างคือมีความนุ่มความคูลเพราะฉะนั้น ทุกเรื่องที่พี่อุ๋มเล่นอืมแทบจะทุกเรื่องที่พี่อุ๋มเล่นเอางี้ดีกว่า แกดูหมดเลยแกดูหมดเลยไม่ว่าเขาจะเล่นเป็นตัวร้ายหรือว่าเล่นเป็นตัวดีแบบเลือดข้นคนจางนะโอ้โหพี่อุ๋มเล่นซะแบบว่าเราแบบเราดูหนังเราไม่เคยร้องไห้ตามในซีรีส์อะแต่ว่าเรื่องเนี้ยเราร้องไห้ตามมากเลยอะแล้วก็ พี่เขาสวยอะก็เคยเห็นพี่อุ๋มมาให้สัมสัมภาษณ์รายการพี่วูดดี้อะโอ้โหยิ่งทำให้ตกหลุมรักเขาไปอีกเพราะว่าแบบพี่เขาดูแบบ เท่คูลมากเลยอันนี้คือแบบว่าสุดๆปลื้มแล้วพอมาถึง ในเรื่องที่เป็นคุณแม่ของพี่หมอ ว่าไม่ลงอ่ะ โกรธไม่ลงไม่เป็นไรคุณแม่มีเหตุผลทำอะไรคุณแม่ก็มีเหตุผลเพราะฉะนั้นเราไม่ว่ากันอันนั้นเป็นเรื่องของพี่หมอกับน้องเอิญต้องไปเคลียร์กันแต่ว่าคุณแม่ เรายกให้ <laughs> จริงๆเราชอบจึ้งมากพี่อุ๋มอาภาศิริ